เอา คือเป็นสภาพนี้ไปเมิดมือนี่เฮ็ดแล้วนี่
เออแล้วมันก็เจ็บคอแขก็บ่ฮู้บ่ปวดเลย
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับแนนโนะนะคะในช่องเกล้าแต๊วแหน่ว Channel ทุกคนวันนี้นะคะแนนมาเปิดคลิปในรถนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลากำลังจะค่ำมากแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันนี้แนนไปทำธุระมาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเนาะทุกคนแนนมีแผนจะมาแกล้งก้าวนะคะที่แนนไปธุระน่ะแนนก็ไปจริงๆไปตั้งแต่เช้าแล้วจนถึงตอนนี้แต่ว่าแนนอะดันไปโกหกก้าวว่าแนนจะไปทำสปาหน้าไปกดสิวนู่นนั่นนี่เฉยๆก็เลยจะไปทั้งวันใช่ไหมล่ะแต่ความจริงก็คือแนนก็ไปทำธุระของทางบ้านแนนนะไม่เกี่ยวกับผิวหน้าอะไรเลยที่แนนต้องโกหกก้าวนะคะว่าแนนไปกดสิวไปนวดหน้าอะไรเนี่ยก็เพราะว่าแนนอะจะมาทำคลิปแกล้งนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะตอนนี้แนนอยู่ในรถใช่ไหมแนนก็จะมาแกล้งไปทำศัลยกรรมจนหน้าแหกแหกแหกมานะคะทุกคนแนนก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะคะนี่นะคะคืออุปกรณ์ของแนนนะคะที่แนนจะมาแกล้งโดยการที่แนนจะเอาผ้าพันแผลนี่แหละจะมาพันให้รอบไปทั่วหน้าเลยนะคะเดี๋ยวถ้าขึ้นห้องไปเนี่ยก็จะแบบถือกล้องแบบไปเซอร์ไพรส์เลยว่าเนี่ยไปทำศัลยกรรมมาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าที่แนนไปทำศัลยกรรมเนี่ยก็คือราคาถูกมากก็เลยอยากทำอยากผ่ากรามอยากเสริมจมูกอยากทำคางพร้อมกันเขาลดให้ในราคาพิเศษลองดูนะคะทุกคนว่าแนนทำเยอะขนาดนี้แล้วราคาถูกๆอ่ะก้าวจะเป็นยังไงนะคะปกติแล้วเรื่องศัลยกรรมเนี่ยก้าวมันก็ไม่เคยห้ามหรอกแต่แนนก็ไม่เคยทำไงด้วยความที่แนนไม่เคยทำแล้วแบบไปโกหกก้าวว่าเนี่ยไปทำศัลยกรรมมานะคะไปดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวแนนไปศัลยกรรมเองก่อนนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายเบาะไปฝั่งคนนั่งนะคะตอนนี้แนนอยู่ที่จอดรถของหอพักนะคะด้านหลังซึ่งไม่ได้เข้าด้านหน้าเพราะกลัวก้าวจะเห็นว่าแนนมาแล้ว เดี๋ยวแนนจะพันให้ทั่วรอบหน้าเลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บผ้าไว้ทำจมูกด้วยดีกว่าอันนี้แนนจะมาเสริมจมูก โอ้ยคือมะคือแท้ขนาดพันรอบหน้าให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ
Welcome to San Andreas, I'm C J from Grove Street. Land of the heinous, gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing.
Six and a half hours later.
ทุกคนค่ะเป็นยังไงกันบ้างอันนี้ก็คือแนนศัลยกรรมเสร็จแล้วนะคะไม่รู้ว่าก้าวมันจะเชื่อไหมแต่ว่ามันก็เหมือนนะเพราะว่าแนนก็ไปคลินิกมาด้วยแล้วทีเนี้ยกลับมาหน้าเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปดู react ของก้าวกันนะคะว่ามันจะเชื่อไหมมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเลยเนี่ยจะใส่เสื้อคลุมด้วยนะเพราะว่าถ้ายามหรือแม่บ้านเห็นเนี่ยเขาจะตกใจเนาะอ้อลืมบอกถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนแกล้งก้าวต่อไปด้วยนะคะทุกคนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าห้องกันเลยนะคะแล้วเราก็ไปดู react ก้าวนะคะว่าจะเป็นยังไง ก็เอา โอ้ยโอ้ย ทุกคน มันไม่อยู่ห้องอ่ะมันไปไหนเนี่ยเดี๋ยว ฮอนคักตอนนี้โทรหามันเลยดีกว่านะคะว่า มันอยู่ไหน ก็ดีเหมือนกันเนี่ยจะได้มีเวลาตั้งตัวและเนี่ยก็จะทำผ้าใหม่ด้วยโทรหามันกันนะคะทุกคนว่ามันอยู่ไหนเนาะ อยู่ใส่เนี่ย
ออกกำลังกายอยู่
มาย่ำใดอ่ะ
นี่แล้วไม่รู้วะแต่ แต่เขาวะ
โอเคโอเคนั่นกลับมาแล้ว
แต่ว่าฮอด
อืมมอเตอร์ฮอนเมื่อกี้ เออฟอมาล่ะทุกคนมันไปออกกำลังกายเฉยเลย เป็นไงบ้างรอบนี้แนนไปเอาลิปสติกแล้วก็เอาพวกอายแชโดว์มาแต้มแต้มให้เหมือนคนช้ำอ่ะทุกคนว่าเป็นไงเหมือนไหมอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเหมือนไม่เหมือนก็รอไปดู react ของก้าวกันนะคะว่ามันเข้ามาเนี่ยมันเจอกับแฟนที่แบบไปผ่ามาทั้งหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวแนนทำให้มัน smooth ก่อนโอเคค่ะเราไปรอเวลาให้ก้าวกลับมานะคะทุกคนเมื่อกี้แผนแตกเนาะคิดว่าจะเดินเข้ามาแล้วมันจะอยู่ในห้องแล้วก็เซอร์ไพรส์แต่ความจริงก็คือไม่อยู่ห้องใช่เลยไม่เป็นไรเราก็มีโอกาสได้ทำศัลยกรรมใหม่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอให้ก้าวกลับมากันดีกว่าไป
Six hours later.
เอา คือเป็นสภาพนี้
นั่นไปเฮ็ดนั่นไปเหลากามแล้วก็ไปเฮ็ดตังมา
เอาไอ้เมื่อเมื่อไปเฮ็ดอันนี้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดไปเฮ็ดอีหยังมานี่คือเป็นจั่งซั้น
ที่แรก ที่แรกว่าสิกดสิวซื่อๆแล้ววันนี้เพิ่นก็ได้ลดราคามันเจ็บกว่าคักเลย
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
เฮ็ดอันนี้เหลาข้างแล้วก็เสริมดัง
อย่าว่าอย่าว่า อย่าว่า ไปเมิดมือนี่เฮ็ดอันนี้
เออแล้วมันก็เจ็บคักเถอะก็บ่ฮู้โคตรปวดเลย
โอ้ยโอ้ย เด้
น่าเห็นมันถือว่าสามพันยังมาไกลนะ
เป็นห่วงได้ไหมในฐานะ
ไปเฮ็ดจากบาทนี่
เพิ่นลดมันเป็นบ่ได้เป็นคลินิกแต่ว่าเป็นอยู่ในบ้าน
บ้านใด
เพิ่นก็เป็นหมอคือกันแต่ว่าเพิ่นแบบแยกออกมาเฮ็ดให้ก็เลยว่ามันถือก็เลยเฮ็ดแต่มันเจ็บเจ็บ
ไปเฮ็ดอีหยังแหน่เฮ็ดดังแล้วก็อิหยังคือเป็นพันไว้เบิดหน้าจั่งซั้น
เหลาข้างเรากะเสริมจมูก
มันเฮ็ดหลายอย่างพร้อมกันได้อยู่ติ
ได้
ดีดอกคือไปเฮ็ดคือสิไปเฮ็ดจั่งซั้น
มันโหลดนำก็เลยเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ใจดีนำใจดีนำ
บ่ย้านเจ็บบ่ปานนั้นว่า
เจ็บอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าประมาณสามมื้อก็เซาแต่เห็นมันลดแต่กี้มันประมาณสองหมื่นมันเหลืออยู่ห้าพันก็เลยเฮ็ด
สิวซื่อ ปานนั้นว่าบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแบบเจ้าของก็อิหยังก็ดีหมดอยู่แหมจักไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง
君の虜になってしまえばきっと。
ใส่เบิ่งดู
ก็มีดังก็ เอ้าก็อยากงามเนาะเอ้ยสิมาแกะได้จั่งใด
ได้เบิ่งดูมันคือเป็นจั่งซั้น
แกะบ่ได้
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เจ็บเจ็บอย่ามากวน
เบิ่ง
มันเพิ่น
ไปเฮ็ดอิหยังแหน่ก่อนมาเบิ่งดีๆก่อนดู
เพิ่นให้นอนลงแบบนี้
ใส่เฮ็ดเฮ็ดหยังจังซั่น
อย่ามาจับทีละ
เบิ่งก่อน
เออ
คือเจ๋ง <laughs> จัง เดี๋ยว
อย่ามากวนหามเพชรเล่นหัวมันสิเคลื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลื่อน
หามหัว
เดี๋ยวเบิ่งซื่อ
เบิ้งหามจับเพราะว่ามันเหลาข้างตรงนี้แล้วก็เฮ็ดจมูก
ใส่ใส่เบิ่งดู
อย่าเฮ็ด
เอาเบิ่งจมูกก่อนเบิ่งจมูกใส่ดูนี่
นี่
เฮ็ดให้หูดังปึ้งตินี่หูดัง
ตัดปีก
หูดังก็ใหญ่ขึ้น
<laughs> อย่าพาหัว
เดี๋ยวหูดังก็ใหญ่ขึ้น
อย่าพาหัวถ้าหัวมันสิบ่งามเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หยัง
เอาเบิ่งกันดูเฮ็ดอย่างไง
เออ เขาบ่ให้ติงโอ้ยมึงมาติงกูเฮ็ดหยังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
โอ้ อย่างนี้กลัวเป็นคนไปเฮ็ดอย่างวะ คือเป็นจังซั่น
มึงมาติงกูเฮ็ดหยังนี่
ไปได้เฮ็ดอย่างเฮ็ดค้างเด้เด้เด้
เขาบ่ให้ติง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้ยกลัว
เฮ็ดเฮ็ดไปทั่วเนาะ
อีหยัง
เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
กับสัญญกรรมอ่ะกูเฮ็ดอันนี้มากูเฮ็ดข้างกับจมูก
อย่าขี้ดังใส่ เฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะโอ้ยกูละตกใจเขามาเรื่องกันไปเฮ็ดอีหลี
มันได้เอาก็เฮ็ดอีหลีเด้อ
เฮ็ดอีหลีใส่หยังเอาหยังไปท้านี่นี่
มันบ่คือแต่
บ่
อ้าว
คนคันคนเฮ็ดอีหลีเนี่ยมันก็ต้องแบบนอนเจ็บนอนบ่ค่อยปากบ่ค่อยบอกอันนี้เข้ามาบอกแม่แม่แม่
อ้าวมึงไปออกไปใหม่แล้วกูเข้ามาใหม่แล้วกูก็จะนอนแบบนี้
คือหยัง
เอาใหม่
จะจิบแกล้ง
อ้าวแต่ว่ามันรู้ทันนะ
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมเขาว่าเขาว่าแบบว่าอย่างไรแบบว่า
เขามาแล้วกะเฮ้ยมึงไปเห็นยังมา
เออโอเค
ไป ไอ้สัตว์มึงจะจับได้เร็วไม่ได้นะ
เออเอาไหมเอาไหม
โอ้ย มึงเลือกกุญแจเตะ
เฮ้ยกูแจห้องมาแจห้องมา เขา
เขามากับเฮ้ยมึงไปเห็นยังมาแบบนี้นะ
เออเฮ้ยมึงไปเห็นยังมาไอ้วงไปเห็นเออ
เออไป
เขามาตบเลยเกี่ยว
ไป
เอาเฮ้ยมึงไปเห็นยังมาเนี่ยบอกว่าจะไปเห็นบ่เป็นเจ๊ ฮะ
ฮะ
มึงไปเห็นยังมา
เฮ็ดอีหยัง
หน้าก็เป็นจังซี่
อ้าวไอ้สัส
บ่คือว่ะ
ถ้ากูไปทำมาจริงๆนี่มึงก็จะมาให้กูแบบนี้เลยเหรอวะ
มาให้แบบนี้เลย
โอ้ย
เด้ เชียนหน้าเชียนตาเด้โอ้ย
โอ้ยมันคันจมูกมากเลยอ่ะ
โอ้ลงทุนเกิน
โอ้ยเตียงอ่ะ โอ้ยจับได้อีกแล้วมันทำไมมันมันไม่เหมือนเหรอมันไม่เหมือนเหรอ
มันไม่เหมือน ไม่ดูบนเผินมันเหมือนอยู่ไปดูใกล้ๆโคตรไม่เหมือนน่ะจะทำให้มันเหมือนเลือดแต่ไม่เหมือนเลือดนะครับ
ป๊าด โคตรขันจมูกเก้าโคตรโดนอ่ะแล้วเพชรอีหยังอยู่สูกูถ่ายแล้วถ่ายอีก
ออกกำลังกายเนาะจะมาถ่ายอย่างก็ออกกำลังกายไปมืดมือไปเฮ็ดอันนี้
อ๋อวันนี้เรามาทำคลิปแกล้งกันนะคะแล้วเรา
ไปมืดมือเดี๋ยวไปมืดมือไปเฮ็ดยังไง
ไปทำธุระ
ไปทั้งวันไปทำอะไร
ไปทำธุระให้แม่เฉยก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่า
ว่ามันลอยไปเฮ็ด
แล้วกูก็ไม่ได้กดสิวจริงด้วยว่าจะไปกดอยู่ลืม
เอาเพื่อ
เป็นยังไงกันนะคะทุกคนเห็นไหมว่าเราศัลยกรรมมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยหมอนี่
<laughs>
จับได้อีกแล้วเพราะว่าโอ้ถ้าเขาซื้อเลือดจริงๆมามันก็เหมือนแหละ
ครับ อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันไม่ใช่เลือดจริงไง
ถ้าอยากให้เหมือนต้องไปซื้อเลือดหมูตามตลาดมาใส่
เอาถ้าสมมติว่าเขาไปทำศัลยกรรมจริงไม่ทำหรอถามจริงๆ
ถ้าจะทำ
ถ้าถ้าเขาอยากทำสมมติว่าอยากตัดปีกจมูกนิดนึงอยากทำปากกระจับตาสองชั้นเหลาคางแล้วก็เสริมคางเสริม
เออ
เอา
ให้เสริมแต่นม
เอาดีๆถ้าเขาทำอ่ะ
บ่อยเฮ็ดเฮ็ดได้อย่างนี้เจ้าของดีหรอแม่แม่
ดีสิเป็นอย่างเขาก็ต้องอยากงามขึ้นตัวเนาะ
บ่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 เฮ็ดดอกเสียเงิน
โอเคค่ะทุกคนอันนี้เป็นแค่คลิปแกล้งนะคะเดี๋ยวเราไปรอคลิปที่แนนศัลยกรรมของจริงเลยนะคะเร็วๆนี้บ๊ายบาย